สวัสดีครับ ผม Alloy Bitcoiner ราคา bitcoin ในวันนี้ อยู่ที่ประมาณ 85,000 ดอลลาร์โดยประมาณ ราคาดังกล่าวถือว่าฟื้นตัวกลับมาได้ดี หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการปรับฐานลงไปบ้าง นี่เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าตลาด ยังมีความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ดิจิตอลอยู่ไม่น้อย ส่วนข่าวสารที่น่าสนใจในวันนี้ คงหนีไม่พ้นที่ bitcoin ได้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ราคาที่แตะ 85,000 ในตอนนี้ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวก และคาดว่าจะมีโอกาสทะลุแนวต้านที่ 88,000 มาต่อกันที่กาวกระป๋องใหญ่จากแลรี่ฟิง CEO จาก BlackRock กันบ้างครับ ที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบจุดไฟ ว่า Bitcoin อาจพุ่งไปที่ 500,000 ถึง 700,000 ดอลลาร์ ซึ่งฟังแล้วก็ต้องยกคิ้วนิดหนึ่ง เพราะมันเป็นการมองในระยะยาวที่ค่อนข้างสุดโต่ง แต่ผมว่าสิ่งนี้มันก็สะท้อนมุมมองที่ bullish ที่มาจากกลุ่มพวกคนใหญ่คนโตในวงการการเงินได้ดีครับ โดยรวมแล้ววันนี้ Bitcoin ดูมีชีวิตชีวา การเงินยุคใหม่ในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงต้นน้ำ อย่าปล่อยให้เงินของพวกเราเสื่อมค่า หากทุกท่านมีเวลา ลองศึกษา Bitcoin ดูนะครับ พบกับผม Alloy Bitcoiner ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ